ในเรือนหมู่ของเจ้าคุณอินทร์แม่หญิงพุดซ้อนเป็นที่รักของบ่าวไพร่ทุกคน นางมีกิริยางดงาม น้ำใจประเสริฐ และฝีมือเย็บปักถักร้อยที่หาตัวจับยาก แต่ความดีของนางกลับเป็นดั่งหนามแหลมทิ่มแทงใจของคุณหญิงจำปา ภรรยาเอกของเจ้าคุณ ผู้ซึ่งริษยาในความงามและความดีพร้อมของพุดซ้อนเสมอมา วันหนึ่ง ขณะที่พุดซ้อนกำลังปักฝ้าลายพฤกษาอย่างวิจิตรเพื่อมอบให้เจ้าคุณ คุณหญิงจำปาก็เดินเข้ามา แววตาแข็งกร้าว นางแสร้งทำเป็นว่าปิ่นทับทิมล้ำค่าของตนหายไป แล้วสั่งให้บ่าวไพร่รื้อค้นข้าวของของพุดซ้อนเป็นการใหญ่ แล้วราวกับนัดแนะไว้ บ่าวคนสนิทของคุณหญิงก็พบปิ่นนั้นซ่อนอยู่ในหีบเสื้อผ้าเล็กๆของพุดซ้อน คนเนรคุณเลี้ยงไม่เชื่อง คุณหญิงตวาดลั่น พุดซ้อนยืนนิ่ง น้ำตาคลอหน่วย แต่ไม่ได้เอ่ยคำแก้ตัวใดๆ นางรู้ดีว่าไม่มีใครเชื่อคำพูดของนาง พุดซ้อนถูกลงทัณฑ์สถานหนัก นางถูกขับไล่ออกจากเรือนใหญ่ ให้ไปอยู่ที่กระท่อมเก่าท้ายทุ่งนา ติดกับริมแม่น้ำที่เชี่ยวกรากในฤดูน้ำหลาก กระท่อมนั้นทรุดโทรมหลังคารั่ว และอยู่ใกล้กับต้นโพใหญ่โบราณที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีรุกขเทวดาสิงสถิตอยู่ คุณหญิงจำปาสั่งห้ามไม่ให้บ่าวคนใดติดต่อหรือให้ความช่วยเหลือพุดซ้อนอีก นางต้องการให้พุดซ้อนอยู่อย่างลำบาก จนต้องสมสารกลับมาขอขมานาง คืนแรกในกระท่อมนั้นช่างเงียบเหงาและน่ากลัว แต่เมื่อพุดซ้อนมองออกไปนอกหน้าต่าง นางกลับเห็นภาพที่น่าอัศจรรย์ เหมือนหิ่งห้อยนับร้อยนับพันตัว บินวนเวียนอยู่รอบกระท่อมและต้นโพใหญ่ ส่องแสงระยิบระยับราวกับดวงดาวบนดิน และในความเงียบนั้น นางได้ยินเสียงคล้ายเสียงกระซิบแผ่วเบา ปลอบประโลมมาจากทางต้นไม้ใหญ่ แทนที่จะจมอยู่ในความเศร้า พุดซ้อนกลับเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสงบ นางซ่อมแซมกระท่อมด้วยตนเอง ปลูกพืชผักสวนครัวเล็กๆไว้พอกิน ทุกเช้าเมื่อหุงข้าว นางจะตักข้าวสวยคำแรกไปวางไว้ที่โคนต้นโพใหญ่ เพื่อเป็นการบูชาเทวดาอารักษ์ นางแบ่งปันอาหารให้สรรพสัตว์ที่ผ่านไปมา ทั้งนก กระรอก และแม้กระทั่งปลาในแม่น้ำ ไม่นานนัก บริเวณรอบกระท่อมของนางก็กลับดูสดชื่นและมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ผักงอกงาม ดอกไม้บานสะพรั่ง
วันหนึ่ง บ่าวเฒ่าที่เคยเมตตานาง แอบลอบมาหาพร้อมข่าวร้าย คุณหญิงท่านจะให้คนมาโค่นต้นโพใหญ่นี่เจ้าค่ะ นางกระซิบ ท่านว่าจะสร้างศาลาริมน้ำไว้พักผ่อน หัวใจของพุดซ้อนหล่นวูบ นางมองไปยังต้นโพที่เปรียบเสมือนสหายเพียงหนึ่งเดียวของนางด้วยความวิตกกังวล คืนนั้นเมฆฝนตั้งเค้ามาแต่ไกล ลมพัดแรงจนน่ากลัว ขณะที่พุดซ้อนกำลังสวดมนต์อยู่ในกระท่อม นางก็เผลอหลับไป และฝันเห็นนิมิตอันแปลกประหลาด พญานาคราชตนหนึ่ง มีเกล็ดสีทองอร่ามราวกับทองคำเลื้อยออกมาจากโพรงใต้ต้นโพใหญ่ ท่านจ้องมองนางด้วยดวงตาที่เปี่ยมด้วยเมตตา แล้วกล่าวด้วยเสียงก้องกังวานว่า อย่าได้กังวลไปเลยแม่หญิง ผู้มีสัจจะ อีกไม่นาน ธาราจะหลั่งไหลมาชำระล้างความอธรรม ขอเพียงเจ้าจงอยู่ในที่ของเจ้า ใกล้ร่มไทรแห่งนี้ แล้วเจ้าจะปลอดภัย พุดซ้อนสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก เสียงฟ้าร้องคำรามอยู่เหนือศีรษะ และเสียงสายฝนก็เทกระหน่ำลงมาราวกับฟ้ารั่ว นางได้ยินเสียงน้ำในแม่น้ำดังขึ้นผิดปกติ มันไม่ใช่เสียงไหลเอื่อยๆอย่างเคย แต่เป็นเสียงคลืนคลืนที่น่าพรั่นพรึง เพียงชั่วข้ามคืน น้ำในแม่น้ำก็เอ่อล้นตลิ่ง ไหลบ่าเข้าท่วมทุ่งนาจนกลายเป็นทะเลสาบขนาดย่อม ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เรื่องน่าอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น มวลน้ำที่ไหลเชี่ยวกราด เมื่อมาถึงบริเวณกระท่อมของพุดซ้อน กลับแยกออกเป็นสองทาง โอบล้อมกระท่อมและต้นโพใหญ่ไว้ ราวกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ ที่ดินผืนเล็กของนางยังคงแห้งสนิท ไม่เปียกน้ำแม้แต่น้อย คุณหญิงจำปายืนมองเหตุการณ์จากบนชานเรือนใหญ่ถึงกับเบิกตาโพลงด้วยความโกรธแค้น นางพุดซ้อนมันต้องใช้มนต์ดำทำคุณไสยแน่ๆ นางกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง ด้วยความริษยาที่บดบังจนหน้ามืดตามัว เธอจึงหันไปสั่งบ่าวชายชุกฉกรรจ์ว่า พวกเอ็งจงลุยน้ำไป ไปลากตัวมันออกมา แล้วเผากระท่อมของมันทิ้งซะ
บ่าวชายหลายคนรับคำสั่งอย่างไม่เต็มใจ พวกเขาเริ่มลุยน้ำที่สูงระดับเอว มุ่งหน้าไปยังกระท่อมของพุดซ้อน แต่ยิ่งเข้าใกล้กระแสน้ำกลับยิ่งเชี่ยวกรากขึ้นอย่างผิดสังเกต วนเวียนอย่างรุนแรงจนพวกเขาไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ บางคนเห็นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่ว่ายวนอยู่ใต้น้ำขุ่นคลัก คล้ายกับงูยักษ์ ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พวกเขาทั้งหมดจึงรีบถอยกลับขึ้นฝั่ง แล้วไปรายงานคุณหญิงว่า ไม่ได้ขอรับคุณหญิง ที่นั่นมีอาถรรพ์แรงกล้า เจ้าที่เจ้าทางคงกำลังคุ้มครองมันอยู่ คุณหญิงจำปากระทืบเท้าด้วยความขัดใจ นางหันไปฟ้องเจ้าคุณอินผู้เป็นสามี ท่านพี่เห็นหรือไม่นางพุดซ้อนมันเลี้ยงผี มันกำลังทำคุณไสยเพื่อทำร้ายเรา ท่านต้องจัดการมัน แววตาของนางเต็มไปด้วยความอาฆาตหมาดร้าย เจ้าคุณอินมองภาพเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยใจที่สับสน ท่านไม่ใช่คนโง่เขลา และลึกๆแล้ว ท่านไม่เคยเชื่อว่าพุดซ้อนจะเป็นคนชั่วร้าย ภาพของกระท่อมเล็กๆ ที่ตั้งอยู่อย่างสงบท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยวทำให้ท่านรู้สึกถึงบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ ความสงสัยในตัวภรรยาเริ่มก่อตัวขึ้น คืนนั้นท่านแอบเรียกบ่าวเฒ่าที่เคยรับใช้พุดซ้อนมาสอบถามความจริงอย่างเคร่งเครียด ในที่สุด บ่าวเฒ่าก็ยอมคายความจริงทั้งหมด เรื่องที่คุณหญิงจำปาเป็นคนวางแผนใส่ร้ายพุดซ้อนเรื่องปิ่นทับทิม เจ้าคุณอินถึงกับนิ่งอึ้งไป ท่านเดินกลับไปเผชิญหน้ากับคุณหญิงจำปาในห้องนอน น้องหญิง ปิ่นทับทิมวงนั้น เป็นเจ้าที่นำไปซ่อนไว้เองใช่หรือไม่ เสียงของท่านเรียบ แต่เย็นชา เมื่อถูกจับได้ คุณหญิงจำปาก็กรีดร้องโวยวาย ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นางกล่าวหาว่าเจ้าคุณอินหลงเสน่ห์ของนางพุดซ้อนจนไม่ลืมหูลืมตา การโต้เถียงบานปลาย จนในที่สุด คุณหญิงจำปาก็ยื่นคำขาด หากท่านยังเชื่อมันมากกว่าข้า ก็จงเลือกเอา ระหว่างข้าผู้มีทั้งทรัพย์สมบัติและเส้นสาย กับนางแม่มดนั่น ท่านต้องสั่งให้คนไปโค่นต้นโพผีสิงนั่นทิ้ง แล้วจับนางพุดซ้อนมาลงโทษต่อหน้าข้า
ขณะที่เจ้าคุณอินกำลังตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ท้องฟ้าที่เคยเริ่มสว่าง ก็กลับมืดครึ้มลงอีกครั้ง ดำมืดยิ่งกว่าครั้งก่อน ทันใดนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในเรือน หน้าตาตื่น ท่านเจ้าขุนขอรับ แย่แล้ว นี่คือลมหายใจพญานาค น้ำเหนือกำลังมา เป็นมหันตภัยที่100 ปีจะมีเพียงครั้งเดียว คำทำนายของผู้เฒ่าเป็นความจริง คลื่นน้ำขนาดมหึมา สูงเท่าหลังคาเรือนกำลังเคลื่อนตัวลงมาตามลำน้ำด้วยความเร็วที่น่ากลัว มันไม่ใช่แค่น้ำท่วม แต่มันคือสึนามิขนาดย่อมของแม่น้ำ เสียงต้นไม้ใหญ่หักโค่น เสียงสัตว์ร้องด้วยความตื่นตระหนก ดังผสมปนเปกันไปหมด น้ำระลอกแรกซัดเข้าปะทะรั้วไม้ของเรือนเจ้าขุนจนพังทลายในพริบตา
บ่าวไพร่ต่างวิ่งหนีตายกันอลหม่าน เจ้าคุณอินยืนตะลึง มองจากหน้าต่างชั้นบน ท่านเห็นภาพที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น กระท่อมของพุดซ้อน ซึ่งบัดนี้ดูเหมือนเกาะเล็กๆ ยังคงตั้งอยู่อย่างมั่นคง ต้นโพใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา ราวกับกำลังโอบอุ้มที่ดินผืนนั้นไว้ ต้านทานกระแสน้ำที่บ้าคลั่ง ท่านหันไปมองหน้าคุณหญิงจำปา ซึ่งบัดนี้ใบหน้าซีดเผือด เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เรือนไม้สักหลังใหญ่ที่เคยโอ่อ่า บัดนี้กำลังสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตคานเรือนเริ่มปริแตก คุณหญิงจำปาสติแตก นางกรีดร้องชี้ไปยังทิศของกระท่อมพุดซ้อน เป็นเพราะแก นางตัวกาลกินี เพราะแกคนเดียว นางสิ้นหวังและคลุ่มคลั่ง ในวินาทีนั้นเอง เจ้าคุณอินก็ได้ประจักษ์แจ้งถึงสัจธรรม ความพิมาศที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพราะพุดซ้อน แต่เป็นเพราะกิเลสและความอธรรมในใจของภรรยาตนเอง ท่านรู้สึกผิดอย่างสุดซึ้งที่ปล่อยให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นในเรือนของท่าน และแล้วด้วยเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสาเอกของเรือนก็หักสะบั้นลง พื้นที่ท่านยืนอยู่เริ่มเอียงวูบ โครงสร้างทั้งหมดของเรือนใหญ่กำลังจะพังทลายลงด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณมาถึง น้ำได้ลดลงอย่างรวดเร็วจนน่าใจหาย ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังและความเสียหายสุดคณานับ เรือนใหญ่ของเจ้าคุณอินได้หายไปทั้งหลัง กลายเป็นเพียงกองเศษไม้ที่กระจัดกระจาย ผู้รอดชีวิตต่างเนื้อตัวมอมแมมบาดเจ็บ เจ้าคุณอินรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด แต่คุณหญิงจำปาได้หายสาบสูญไปกับสายน้ำ ท่ามกลางภาพแห่งความพินาศนั้น สิ่งเดียวที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่อย่างไม่บุบสลาย คือกระท่อมไม้เล็กๆ และต้นโพใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านอย่างสง่างาม ไม่นานนัก ประตูกระท่อมก็เปิดออก แม่หญิงพุดซ้อนก้าวออกมา ในมือของนางมีหม้อยาและผ้าพันแผล นางไม่ได้แสดงท่าทีดีใจหรือเยาะเย้ย ใบหน้าของนางมีแต่ความเมตตาสงสาร นางเริ่มเดินเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ทีละคน ทีละคน โดยไม่ปริปากพูดแม้แต่คำเดียว เจ้าคุณอินเดินโซซัดโซเซเข้าไปคุกเข่าลงต่อหน้าพุดซ้อน ข้าผิดไปแล้ว ยกโทษให้ข้าด้วย ท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พุดซ้อนเพียงแต่พยักหน้ารับ แล้วยื่นถ้วยน้ำให้ท่านดื่ม ต่อหน้าผู้รอดชีวิตทั้งหมด เจ้าคุณอินทร์ได้เล่าความจริงทุกอย่าง ประกาศคืนความบริสุทธิ์ให้แก่พุดซ้อน ชาวบ้านที่ได้เห็นปาฏิหาริย์กับตาตนเอง ต่างก็ยกมือไหว้ท่วมหัว พวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า เทพพยดาและรุกขเทวดา ผู้พิทักษ์ต้นโพได้คุ้มครองแม่หญิงพุดซ้อนไว้ เพราะนางเป็นผู้มีศีล มีสัจจะ และมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของแม่หญิงพุดซ้อนผู้ใจงาม ก็ได้กลายเป็นตำนานเล่าขาน สืบต่อไป เพื่อย้ำเตือนผู้คนว่า เกราะคุ้มภัยที่ดีที่สุด ไม่ใช่อำนาจหรือทรัพย์สินเงินทอง แต่เป็นกรรมดีที่ตนได้สร้างสมไว้ ตลบเมาเว้งให้ช่วยขยมอันแล้วนี่ กลับไปช่วยข้าเดี๋ยวนี้ พบกันใหม่ หากยังไม่ตาย ใน BDEAD ไม่เป็น ก็ตาย